ส่องซีนน้ำตา โบว์ เมลดากับอดีตคู่จิ้น แม้เลิกจิ้นแต่ไม่เกลียดกัน เล่นเอาแฟนๆอดีตคู่จิ้นโบโดนัท โบว์ เมลดาและโดนัท ภัทรพลถึงกับน้ำตาซึม หลังได้เห็นโมเมนต์ของทั้งคู่อีกครั้ง หลังไม่ได้เห็นเลยนับตั้งแต่สาวโบเปิดตัวคบหากับหนุ่มมิกทองระยะ จนกระทั่งย้ายช่องและเลิกลากับมิกไป และล่าสุดเปิดตัวคุยกับอเล็กธีรเดช โดยโมเมนต์โบโดนัทครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่หนุ่มโดรับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรังสิตเมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันเดียวกับลูกพี่ลูกน้องของสาวโบ ซึ่งนางเอกมาแรงก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับหนุ่มโดด้วยเช่นกัน รวมทั้งอัปโหลดภาพประทับใจลงอินสตาแกรม IG Story และหนุ่มโดก็รีโพสต์กลับไปที่ IG ตัวเอง เรียกว่าเป็นการยืนยันได้อย่างดีว่า ถึงจะเลิกจิ้นแล้วแต่ก็ไม่เกลียดกัน มิตรภาพดีๆยังมีให้กันอยู่เสมอ